A storm of time took Vipo and his friends to the island of time for a dangerous adventure. Vipo, the flying dog, will he ever get back home? The season rulers are trying to possess the four magic stones. It's a challenge full of danger. Vipo, where are you? Just have to win. Let the quest begin. Vipo, Vipo and his friends find the magic stones. Fight the gods and in the end, find your way back home. Na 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 na. Vipo, you must get the stones and find your way back home. Vipo.
ตอนก้อนหินแห่งฤดูกาล ขณะนี้พวกเราได้มาอยู่ที่เกาะแล้ว ทุกคนทำงานกันอย่างหนักเพื่อพลิกฟื้นให้เป็นที่อยู่อาศัย เพื่อที่เราจะได้หาหนทางกลับบ้านของเรา เราใช้เวลาไม่นานนัก ก็มีหมู่บ้านเล็กๆเกิดขึ้น เธอว่าเยี่ยมไหมอะเบ็ตตี้ ตอนนี้ทุกตัวมีที่อยู่แล้ว
สวยมากเลยล่ะวีโป้แต่ฉันก็ยังคิดถึงดินแดนวีโป้แลนด์
บางทีดร.ทิมลี่อาจจะหาทางให้พวกเรากลับได้แล้ว แต่ตอนนี้เรามีงานต้องทำอีกมาก
มานี่หน่อยโจเซ่ ใช่แล้วบิลลี่แป๊บเดียวเราก็สร้างกำแพงเสร็จแล้วนะ
นี่นายวันนั้นน่ะฉันเองนะเฮอร์คิวลิสให้ฉันช่วยอะไรไหมล่ะ เฮ้ยจะไปไหนระวังหน่อย
ชิวเจ้าตัวเล็กนายคงไม่อยากแบนหรอกนะ
ตัวเล็กเหรอดูนี่นะ นี่นะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกฉันว่าเฮอร์คิวลิสหรอกอย่า เยอะ เดี๋ยวโอ้
เฮอร์คิวลิส นายมาทำอะไรที่นั่นน่ะ
โอ้ยช่วยเขาสร้างกำแพงอะนะ วีโป้ฉันก็แค่มดตัวเล็กๆคงจะไปตัดต้นไม้ลากซุงหรือเล่นทรอมโบนไม่ได้แน่นอน
เฮอร์คิวลิสมันไม่สำคัญเลยว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่ ทุกตัวต่างมีความสำคัญในการสร้างหมู่บ้านทั้งนั้นวีโป้วีโป้มานี่เร็ว ฉันพบถ้ำตรงนี้ด้วย
อาจจะมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ในถ้ำนี่แล้วก็รอเหยื่อที่หลงเข้าไป
ไม่รู้สิด็อกเตอร์ทิมลี่ บางทีอาจจะไม่ได้ร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้ สงสัยจัง ว้าว นี่มันที่ไหนเนี่ย
ว้าว
โอ้
ว้าว
ใครบังอาจบุกรุกถ้ำของข้า
พวกเราไม่ได้ตั้งใจอะ แต่เราหลงทางมาที่นี่ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหน
พวกเจ้าอยู่บนเกาะกาลเวลาที่ซึ่งอดีตคือปัจจุบันและอนาคตก็คืออดีต
หมายความว่า นาฬิกาย้อนเวลาพาเรากลับมาที่ตั้งต้นเหรอ แย่ชะมัดเลย
ถ้าเป็นใครอะ
ข้าเป็นเจ้าแห่งกาลเวลาปกครองอาณาจักรแห่งนี้และกาลเวลาทั้งมวล
งั้นท่านส่งเรากลับไปที่วิปโปแลนด์ได้ไหมครับ
ข้าเคยทำได้แต่ตอนนี้กาลเวลาที่เกาะแห่งนี้หมดลงแล้ว
หมายความว่าไงอะหมดลงแล้ว
เรื่องมันนานมาแล้วข้าเคยมีพลังเหนือกาลเวลาด้วยการครอบครองหินวิเศษสี่ฤดูแต่เทพผู้พิทักษ์ฤดูกาล อยากได้พลังเป็นของตน เทพผู้พิทักษ์
เรามาเพราะหินแห่งฤดูกาล Time Master
เราไม่ยอมปกครองอาณาจักรแค่ฤดูกาลเดียว
เราไม่ยอมให้พลังเราอ่อนแอหรอกนะ
ด้วยหินวิเศษเราควบคุมธรรมชาติได้
หนาว
ร้อน
ใบไม้ร่วง
ด้วยพลังสี่ฤดูกาลที่เราผนึกรวมกัน
เราจะเอาหินวิเศษไว้กับเราตลอดกาล
ด้วยความเห็นแก่ตัวเขาจึงใช้พลังหินวิเศษสร้างฤดูกาลของตนเองอย่างถาวร ทั้งสี่มุมแห่งเกาะกาลเวลานี้ พวกเขาไม่ได้ตระหนักสักนิดว่าถ้าข้าปราศจากหินวิเศษ พลังของข้าก็จะเสื่อมเร็ว เมื่อ พลังของข้าเสื่อมเกาะแห่งนี้ก็จะสูญหายและทุกฤดูกาลก็ย่อมสูญไปด้วย
งั้นท่านก็ต้องเอาหินนั่นคืน
พลังของข้าเสื่อม ต้องมีใครไปนำกลับมา ใครที่เก่งกาจและกล้าหาญ
คงไม่ใช่ฉันแน่แต่สมอง ก็พอจะช่วยได้นะ
จะให้ผมไปเมื่อไหร่อะ
ต้องเป็นวันแรกของทุกฤดูกาลซึ่งเธอจะต้องเดินทางไปค้นหา เมื่อหินวิเศษทั้งสี่กลับมาที่เครื่องรางข้า ก็จะมีพลัง เหนือกาลเวลาอีกครั้งและนำเจ้ากลับบ้านได้
เครื่องรางอยู่ไหนครับ
ออกขโมยเครื่องรางจากที่นี่ไป เขาเป็นผู้นำกอก สัตว์ตัวเขียวบนเกาะแห่งนี้ ข้าต้องพักแล้ว กาลเวลาจะนำเจ้าไป
นายต้องมีใครไปด้วยวีโป้ไปลำพังมันอันตรายเกินไป
เรื่องของโกตัวโตล่ำบึกหนทางโล่ง
แต่เราไม่ได้ไปต่อสู้กับก๊อกฉันอยากได้ผู้ที่ดูไม่โหดนัก และไม่ สะดุดตาใครด้วย
เฮ้ยท่านมันด้อยค่าเหมือนหยดน้ำเล็กๆในทะเลที่กว้างใหญ่
และขอเลือกเฮอร์คิวลิสก็แล้วกัน
ว่าไงนะ เฮ้ยนี่ถึงแม้ฉันจะตัวเล็กแต่ได้งานเยอะนะ
นั่นเฮอร์คิวลิสตรงนู้นน่ะ
นายอยากให้ฉันพังประตูนี่ไหม
ไม่ต้องเฮอร์คิวลิสฉันจะเอานายเป็นอาวุธลับมากกว่า
อาวุธลับเหรอ ฟังแล้วเข้าท่าแฮะ
โอ้
ย่อย เนอะ
เหรอ
อุ้ย
ก็ได้ยินเสียง
กอกได้กลิ่น
กอก จะทุบมัน
เอ๊ะก็เห็นมันแล้ว ด็อกเกิลตัวโต ว้าย
กอกได้ยินเสียงอะไรโครมครามอ่ะ
สุนัขบิน
เอา โอ้กอกบ้ายืนโซ่ทำไมอ่ะสนิฟเฟิล
ผมมาอย่างสันติ
นะ
เฮ้ยเข้าใจแล้วนายหลอกล่อพวกมันอยู่นี่ส่วนฉันจะไปเอาเครื่องราง
เฮอร์คิวลิสอย่า
ไปแล้วนะ นี่คือเสียงจิตใต้สำนึกของเจ้าส่งเครื่องรางมาให้ข้า เฮ้ยเบาๆสิเบาๆอ๋อเดี๋ยวอ๋อ นี่ระวังเจ้าตีนโตโอ้โอ้ โอ้ย เอ้ย ยืมขว้างหน่อยนี่นะ
จับได้แล้ว
พาไปขังคุกใต้ดิน
ไม่นะ
มดตัวเล็กๆอย่างฉันทำงานใหญ่พัง
อย่าคิดใหญ่เฮอร์คิวลิส คิดเล็ก
ๆค่อยคิดเล็ก คิดเล็ก จริงสิฉันจะเข้าไปในรูกุญแจแล้วไปเอากุญแจได้
นายทำได้แน่
โย ลื่นโอ้
บายบายสุนัขบิน
สำเร็จแล้ววีโป้นายได้เครื่องรางแล้ว
แต่ฉันคงทำไม่สำเร็จแน่ถ้าปราศจากเพื่อนตัวเล็กที่ช่วยได้มาก ผมให้สัญญาไทม์มาสเตอร์ผมจะปกป้องเครื่องรางเพราะมันคือหนทางกลับบ้าน และจะปกป้องให้ห่างจากพวกก๊อกจนถึงฤดูใบไม้ผลิ และผมจะทำตามคำขอของท่านในการตามหาก้อนหินวิเศษ
You must get the stones and find your way back home.